ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วครับ ช่อง UFO.no1 วันนี้เราไม่ได้ถ่ายกล้องหน้านะครับท่านผู้ชมนะ <coughs> เราถ่ายเป็นกล้องหลังนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมา ตามหาสมบัตินะครับ ตามหาสิ่งที่นั้นนะครับ เหมือนกูมาอวดคนอวดผีอะครับ แต่แม่งกูไม่ได้มาอวดผีนะ แต่กูมาหาสมบัติ โอ้ ก็ทำการ เจอคนแล้วนะครับ แต่ว่า จะทำการหาต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะดูนะ แล้วก็จะมีการหา นี่อาหารปลาใช่ไหมครับ ก็มีอาหารมันไม่มีมันนะครับ แต่ว่าเราจะทำการหาโซ่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราหาโซ่เจอก่อนเราจะไปอาบน้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ทำการหาอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคทุกคนผมจะตัดไปตอนที่ผมหาเจอเลยละกัน Let's go โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็อยากจะบอกว่าไม่หาไม่เจอนะครับ ก็นี่ก็คือรถมอไซค์นะครับเราจะเดินหา อยู่แถวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเราอาจจะเจอก็ได้นะ สรุปนะครับไม่เจอนะครับโอ้โห เสียดายชิบหายเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมเราจะทำการ ไปอาบน้ำก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูเขาทำ นั่นก่อนนะครับ ไปกันเลย Let's go นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้ว คือแบบ ใส่เสื้ออาร์เจนด้วยครับ เนี่ยดูดิ ดูดิอาร์เจนตินา แต่จริงอ่ะผมไม่ได้เชียร์อาร์เจนนะ ผม เชียร์นั่นอ่ะผมเชียร์อังกฤษ แล้วแม่ผมซื้ออาร์เจนมาให้ผม ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เช้าสดใสนะครับเช้าสดใส โอเคท่านผู้ชม หมดเวลาละไปละการไปละ